สวัสดีครับ สวัสดีพี่พี่ FC ทุกท่านนะครับ แล้วก็สวัสดีพี่ๆที่มีอุปการะคุณทุกท่านนะครับ วันนี้ช๊อปมะขามเฒ่านะครับ กลับมารายงานตัวกันอีกเช่นเคยนะครับ EP นี้เป็น EP ที่ 258 นะครับ เป็น EP 258 ก็ มีของสวยๆนะครับ มาแบ่งปันกันอีกเช่นเคยนะครับ มาแบ่งปันให้พี่ๆ FC อีกเช่นเคย ก็ต่อเนื่องจาก EP ที่แล้วนะครับ ก็มีมีดเหมือนเดิม2เล่มนะครับ มีมีดหลวงพ่อเดิม <coughs> มีมีดหลวงพ่อเดิม ยุคต้น1เล่มนะครับ แล้วก็เป็นมีดด้ามงาฝักงาแหมสามกษัตริย์นะครับ1เล่มนะเป็นมีดสายปากกานะครับ แล้วก็มีตะกรุดทองคำนะครับ1ดอก ผมเคยได้มาแล้ว1ดอกแบบนี้ ผมคิดไว้อยู่แล้วเลยจริงๆต้องมีอีกดอกต้องมีอีกแน่นอนนะครับ เพราะว่าตะกรุดแบบนี้ต้องมีมาเป็นชุดชุดหนึ่งมี5ดอกนะครับ ชุดหนึ่งมี5ดอก แต่กระจายไปทั่วนะครับ แต่ดอกนี้พิเศษเลยก็คือ มีรอยจานหลวงพ่อนะครับ มีรอยจานหลวงพ่อให้เห็นชัดเจนมากนะครับ พร้อมเชือกที่ว่าคาอยู่เลยนะ คามาด้วย จริงๆแล้วอ่ะตะกรุดแบบนี้เป็นตะกรุดชุด5ดอกนะ ตะกรุดชุด5ดอก เมื่อวันก่อนนี้ผมไปจีบมากว่าจะได้ก็เอาเรื่องนะครับ เอาเรื่อง ก็วันนี้นะครับมีพระเครื่องและเครื่องรางมาแบ่งปันให้พี่ FC อีกเช่นเคยนะครับ พี่ FC ท่านไหนชอบหรือสนใจติดต่อสอบถามได้เลยนะครับ ช่องทางการติดต่อทิ้งไว้ให้หน้าช่องเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็มีเบอร์โทรศัพท์ 0637973771 เบอร์โทรสามารถ add ไลน์ได้ แล้วก็มีรูปภาพ QR Code ของไลน์นะครับ สามารถ add ไลน์เข้ามาสอบถามขอรูปเพิ่มเติม กับผมได้เลยนะครับ ยินดีให้บริการพี่ FC ทุกท่านตลอด 24 ชั่วโมงนะครับ ก็ ต่อเนื่องจาก EP ที่แล้วนะ ต่อเนื่องจาก EP ที่แล้วนะครับ EP นี้ ก็มีพระเครื่องและเครื่องราง มีพระเครื่องและเครื่องรางนะครับ มีพระเลี่ยมทองเลี่ยมเงินนะครับเลี่ยมเงิน แล้วก็มีเลี่ยมธรรมดา แล้วก็แบบเลี่ยมที่เขาเลี่ยมทองมาแล้ว แล้วเขาแกะทองไปนะครับ แล้วก็มีแบบเปลือยนะครับ ก็ราคาทุกราคา พระทุกชิ้นเครื่องรางทุกรายการนะครับ ราคาจับต้องได้ นะ ราคาจับต้องได้ แบ่งปันให้พี่ๆ FC ทุกท่านเหมือนเดิมนะครับ ก็กฎกติกาของช่องมีอยู่เสมอนะครับ ให้พี่ๆ FC ทุกๆท่านศึกษาก่อนสะสมนะครับ ศึกษาก่อนสะสม ดูไม่เป็นเอาคนที่ดูเป็นมาช่วยกันดูมาช่วยกันศึกษานะครับ มาช่วยกันศึกษา ก็สำหรับผมนะครับ พูดง่ายใจดีราคาไม่แพงแน่นอน มีวันนี้ก็มีพี่ๆ FC นะครับมาจากสุพรรณมาแบ่งของไปก็ คุยถูกใจนะครับ แถมกันไปอะไรกันไปนะครับ ก็ ง่ายๆ ผมคุยง่ายใจดีแน่นอนนะครับ ก็ขอบพระคุณพี่ๆ FC ทุกท่านที่มาเยี่ยมเยียนหานะครับ วันนี้ก็ไป จัดมาอีกแล้วนะครับ 2-3 รายการใหม่ๆ ก็ไม่รบกวนเวลามากแล้วกัน มีดเล่มแรกเป็นมีดยุคต้นนะครับนี่มีดยุคต้น ฝักรวมด้ามนะครับ10 นิ้วครึ่งใบ6 นิ้วนะ10 นิ้วครึ่งใบ6 นิ้วนะครับส่วนเล่มนี้ เป็นมีดไซส์ปากกา5 นิ้วเลยนะครับใบ 2.5 ไซส์ใหญ่นะปากกาไซส์ใหญ่พกพาได้นะครับ นี่เล่มนี้พิเศษยังไงรู้ป่ะครับผมบอกก่อนนะ เป็นมีดด้ามไม้ฝักไม้นะครับแหมโบราณนะแหมโบราณนี่ ตอกลายน่องสิงหูช้างนะครับนี่ ตอกลายน่องสิงหูช้างพิเศษเลยผมบอกก่อนว่าพิเศษเลยนะครับ นี่นะเดี๋ยวชักให้ดู นี่ มีดสวยนะครับตอกลายน่องสิงหูช้างต่ออักขระสองฝั่งนะครับนี่ น่องสิงหูช้างยุคต้นนะครับตอกอักขระสองฝั่ง สันมีดอย่างสวยนะครับ นี่ ดูกลั่นมีดนะครับกลั่นมีด สมบูรณ์มากมีดเล่มนี้ ยุคต้น 100% นะครับ ยุคต้น 100% แต่จะบอกเลยว่าการตอกลายสวยมากนะครับการตอกลายสวยมาก นี่ มีดตอกลายได้สวยมาก นี่นะครับ PPFC ท่านไหนชอบนะทักมาได้เลยนะครับนี่ สวยจริงนะเล่มนี้ นี่นะครับ ผมบอกเลยว่าสวยจริงๆนะ PPFC ท่านไหนชอบก็ทักมาสอบถามผมได้นะ นี่ เป็นมีดหลวงพ่อเดิมยุคต้นมีด10 นิ้วครึ่งใบ6 นิ้วนะครับมีด10 นิ้วครึ่งใบ6 นิ้ว ราคาไม่แพงหรอกครับ ลองเปิดใจถามกันเข้ามา เมื่อวานก่อนก็ที่ลงไปมีพี่ FC หรือ พี่ๆชาว YouTube นะท่านบอกว่าให้ผมแจ้งราคามาเลยนะครับให้แจ้งราคาเลยก็ ผม อยากให้พี่เขามาถามผมก่อนว่าราคามันสูงหรือเปล่านะ บางทีผมแจ้งราคาไม่ได้นะครับผมแจ้งราคาไม่ได้เพราะ ของผมแต่ละชุดมาราคาไม่เท่ากันนะครับแล้วผมเป็นคนที่ราคาขึ้นขึ้นลงลงนะไม่มีตายตัวเพราะว่าอย่างผมเหมามาชุดแรกเนี่ยอย่างสมมติว่าชุดเนี้ยผมเหมามาเนี่ย ชุดเนี้ยถ้าผมเหมามาในราคาที่สูง ผมเหมามาในราคาที่สูง แล้วผมปล่อยแบ่งบูชาให้พี่ FC ไปเนี่ยได้ทุนคืนมาแล้ว ได้ทุนคืนมาแล้วคราวนี้ ของที่เหลือเนี่ยผมจะขายในราคาที่พี่ FC ขอมานะครับขอมาว่า เอ้ยชิ้นนี้เคยเห็นแล้วได้ทุนคืนหรือยังนะครับได้ทุนคืนหรือยังบอกได้แล้ว ผมเคยเปิดเข้าไป 2,000 เขาอาจจะขอผม 1,500 หรือ 1,000 อะไรแบบนี้นะครับสมมุตินะอันนี้คือในแง่สมมุติ ในแง่สมมุตินะครับ คราวนี้ถามว่าราคาไม่มีตายตัว ผมอยากให้พี่ FC ทักมาถามผม ก่อนนะครับ ช่องทางผมทิ้งไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ทักมาถามผมในช่องทางของผมก่อน ก็มีเบอร์โทรกับ QR code ของ LINE นะครับ เข้ามาถามได้นะ เข้ามาถามได้ เพราะว่าราคาไม่มีตายตัว นี่ มีดเล่มนี้ที่ผมบอกว่าสวยมากนะครับ แต่เสียอย่างเดียวคือแหมมีดขาด มีดเล่มนี้เจ้าของใช้จริงนะ ใช้จนแหมขาดนะ แต่ผมบอกเลยว่างายังขาวอยู่นะครับ นี่ คือมีดไม่ได้โดนเหื่อนะครับ เป็นงาที่แห้งและสวย เป็นมีดสามกษัตริย์ไซส์ปากกา 5 นิ้วใบ 2.5 หลวงพ่อเดิมวัดหนองโพนะครับ นี่ตัวเหน็บเป็นนาคด้วยพิเศษเข้าไปเลยนะครับ นี่ มีดปากกาสามกษัตริย์นะครับ สวยๆเลยนะ ผมบอกก่อน สวยๆ นี่ อันนี้ราคาจับต้องได้แน่นอนเล่มนี้ ราคาจับต้องได้แน่นอนนะครับ นี่ ผมบอกเลยว่ามีดเล่มนี้สวยจริงนะครับ สวยจริง นี่ดูใบนะครับ ตอกลายเสมาเต็มใบนะ ตอกลายเสมาเต็มใบ มีดหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพนะครับ นี่ จะให้ดูนะครับ สวยๆ PPFC ท่านไหนชอบนะ ทักมาได้นะครับ ทักเข้ามาได้ นะ ราคาจับต้องได้แน่นอนเล่มนี้ผมแบ่งให้ เพราะว่าผมตีเป็นมีดชำรุดนะครับ นิดนึงนะเจ้าของใช้ชำรุดมา แต่ถ้าเกิดสวยๆสมบูรณ์สมบูรณ์เนี่ย ผมบอกเลยว่า เอาเรื่องเล่มนี้ เอาเรื่องนะครับ ส่วนดอกนี้นี่ดอกที่2ที่ได้มาพร้อมเชือกของเขาเลย เพราะว่าตะกรุดแบบนี้มันต้องมีอย่างน้อยๆ5ดอกนะ นี่ ตะกรุดแบบนี้ต้องมีอย่างน้อยๆ5ดอกนะครับ นี่ ตะกรุดทองคำหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพนะครับหนีไม่ออกเลยนะนี่ หนีไม่ออกนะดอกเนี้ย เขามี5ดอก1ใน5ดอกแน่นอน แต่ที่เหลือจะมีรอยจานหรือเปล่าผมไม่รู้นะครับแต่ดอกนี้มีนะ แต่ที่ดอกก่อนที่ได้มาไม่มีรอยจานนะแสดงว่าอยู่ในชุดเดียวกัน <coughs> อยู่ในชุดเดียวกันและบ้านที่ผมได้มาใกล้เคียงกันนะครับ บ้านที่ผมได้มาใกล้เคียงกันเพราะว่าชุดหนึ่งจะมี5ดอกจะมีดอกกลางดอกเดียวที่มีรอยจาน2ดอกด้านข้างจะไม่มีนะ ถ้าความคิดของผมเองนะครับ ส่วนอันนี้เป็นเหรียญไม่ใช่เป็นเหรียญเป็นพระหล่อนะครับหลวงปู่ทวดพิมพ์เอนะครับเนื้อนวะนะ เนื้อทองแดงผสมนวะแล้วกันผมดูเป็นทองแดงผสมนวะนะ นี่ เป็นพระ ปั๊มสวยๆเลย นะครับเลี่ยมทองแท้นะ เลี่ยมทองแท้พร้อมใช้นะครับ นี่ รูปหล่อหลวงพ่อกวยวัดโกสิตารามรุ่นแรกนะครับ สวยกริบ สวยจริงนะผมบอกเลยเลี่ยมทองแท้ ดูง่ายมากนะครับนี่ ดูซอกจักรแล้นะครับในซอกแขนนะ อยู่ในซอกแขน เสี้ยนขึ้นเต็มที่นะครับ ดูง่ายมากนะนี่ ดูหลังใบหูนะครับ สวยจริงๆนะนี่ ดูนะครับ นี่ วงเดือนชัดเจนนะครับ รูปหล่อหลวงพ่อกลวยรุ่นแรกนะครับ สวยๆเลยนี่ สมเด็จวัดระฆัง ผมดูเป็นพิมพ์ใหญ่นะ <coughs> พิมพ์ใหญ่เลี่ยมเงินซุ้มนาคนะครับ นี่ สมเด็จ PPFC ท่านไหนดูชอบดูเป็นนะ ทักมาได้ องค์นี้ดูสวยมากนะครับ นี่ สวยมากราคาก็จับต้องได้นะไม่แพงด้วยนะครับ ไม่แพงด้วย ส่วนอันนี้นะครับนี่เป็นเหรียญหลวงพ่อคงวัดบางกระพร้อมนะครับ เหรียญทองแดงกระไหลทองเลี่ยมเงินนะครับเลี่ยมเงินยกซุ้มบนซุ้มล่างนะครับ เลี่ยมเงินยกซุ้มบนซุ้มล่างสวยๆเลยนะ เหรียญหลวงพ่อคงวัดบางกระพร้อมนะครับ เหรียญทองแดงกระไหลทองสวยๆลาภผลพูนทวีนะ นี่ เบี้ย ผมดูเป็นปู่ยิ้มวัดหนองบัวนะ บางท่านก็บอกเป็นปู่บุญนะครับแต่ผมดูเป็นปู่ยิ้ม ผมว่าสวย นะ นี่เก่าจริง ล้านหมดแล้วนะครับ เบี้ยไม่ตายนะครับยังวิ่งอยู่ประหลอดวิ่งอยู่ครบนะสมบูรณ์มาก เลี่ยมเงินหนาๆเปิดหน้าปิดท้ายนะครับ นี่ ผมได้มานะเขาเลี่ยมมาแบบนี้เลยผมว่าเขาเลี่ยมเดิมๆนะแบบเนี้ย เลี่ยมเดิมๆนะ เป็นสมเด็จปกโพเก้าหลวงพ่อกลวยวัดโคสิตารามนะครับ นะ สมเด็จปกโพเก้าหลวงพ่อกลวยวัดโคสิตารามนะครับหลังยันตุ๊กตาใหญ่นะ เป็นพระเนื้อดินผสมผง <coughs> เป็นพระเนื้อดินผสมผงนะครับ <coughs> นี่ เป็นพระเนื้อดินผสมผง ยุคต้นแน่นอนอันเนี้ย น่าจะเป็นยุคต้นนะเพราะว่าที่ผมได้มาส่วนมากอ่ะจะเป็นยุคปี 2513 ถึง 2515 อันนี้น่าจะ 2,000 น่าจะปี 2,000 ถึง 2509 ยุคต้นผมดูมันยุคต้นนะครับ อันนี้ใช่แน่นอนนะยุคต้น 100% นี่ แหวกม่านมารวิชัยข้างเรียบอกใหญ่หน้าใหญ่นะครับ อกใหญ่หน้าใหญ่ นี่ อกใหญ่หน้าใหญ่อันนี้ออกปี 2500 นะครับถึง 2509 แน่นอน 100% นะครับ นี่ ส่วนตรงนี้ ออกปี 2513 ถึง 2515 แหวกม่านมารวิชัย อกเล็ก อกเล็กหน้าเล็กข้างเม็ดนะครับเขาเรียกแหวกม่านอกเล็กหน้าเล็กข้างเม็ดมารวิชัยนะครับสมเด็จมารวิชัยแหวกม่านนะครับเนื้อดินผสมผงนี่อันนี้ออกปี 2513 ถึง 2515 นะครับ นะ ส่วนอันนี้เป็นเหรียญนะครับเหรียญหลวงพ่อกลวยวัดโฆสิตารามนะหลังหนุมานปี 21 นะครับพร้อมห่วงเดิม เลี่ยมกรอบเดิมๆมานะเขาเลี่ยมกรอบเดิมๆมาจากวัดนะแบบนี้นะครับนี่ เหรียญกระไหลทองนะหลังหนุมานกระไหลทองปี 21 สวยๆเลยนะครับ ถ้าผมได้เขี้ยวเสือมา2ตัว เขาแกะออกจากกรอบมานะครับนี่ เขาแกะออกจากกรอบมา2ตัวเลยเขี้ยวเสือหลวงพ่อปานวัดบางเหี้ย2ตัวเลยนะ ไม่แพงนะครับพี่ FC นี่ ช่ำๆสวยๆนะช่ำๆสวยๆราคาจับต้องได้นะครับ นี่ราคาจับต้องได้แน่นอน นะนี่ราคาจับต้องได้แน่นอนสวยๆช่ำๆ จานเต็มตัว2ตัวเลยนะครับ จานเต็มตัว2ตัวเลย <coughs> นี่เดี๋ยวจะให้ดูชัดๆนะเดี๋ยวจะให้ดูชัดๆนะครับ นี่ สวยๆเลยนะครับ สวยๆ PPFC ท่านไหนชอบนะทักมาได้นะครับจานเต็มตัว2ฝั่งเลยนะครับ นี่ เหรียญหยดน้ำหลวงพ่อทิมวัดละหาไร่นะครับนี่ สวยๆเลยเลี่ยมทองมานะครับเจ้าของแกะทองไปขาย นี่เหรียญดูง่ายนะครับพี่ PFC เหรียญดูง่ายนะคมกริบ ส่วนเหรียญนี้ก็ผมก็ว่าสวยอ่ะเป็นเหรียญรุ่นแรกหลวงพ่อกลวยวัดโคสิตารามนะครับเนื้อทองฝาบาท นี่ จุดตายเลยนะครับนี่ให้ดูจุดตายเลยนะครับเหรียญหลวงพ่อกลวยรุ่นแรกต้องมีติ่ง ที่หัวเข่า ด้านซ้ายมือของเราด้านขวามือขององค์หลวงพ่อนะครับเป็นเหรียญรุ่นแรกนะนี่นะครับ เหรียญเนื้อทองฝาบาทนะครับหลวงพ่อกลวยวัดโฆสิตาราม2504นะ นี่ หนุมานหน้ากระบี่หลวงพ่อสุนวัดสารกุลนะครับ งาแกะ สวยๆเลยนะครับนี่หน้ากระบี่ หลวงพ่อสุนวัดสารกุล แกะเต็มองค์นะครับ นี่ เหมือนกันนะหน้าโขนทรงเครื่องนะครับ หน้าโขนทรงเครื่องเก่าๆสวยๆเลยนะครับพี่ PFC ท่านไหนชอบก็ทักมาได้นะ นี่อันนี้ลูกอมหลวงปู่ยิ้มนะครับ ลูกอมหลวงปู่ยิ้มวัดหนองบัวลูกอมถากสายสิญจน์ จุ่มรักปิดทองนะครับหลวงปู่ยิ้มวัดหนองบัวกาญจนบุรีนะครับนี่ สวยนะ ดูหาดูยากกับสภาพแบบเนี้ยผมบอกก่อนว่าหาดูยากจริงๆ นี่ หารู้ยากจริงๆลูกอมหลวงปู่ยิ้ม วัดหนองบัวนะครับสวยๆเลยนะสวยๆ นี่ ตะกรุดหลวงปู่เอี่ยมสะพานสูงนะครับ นะตะกรุดหลวงปู่เอี่ยมสะพานสูง ตะกรุด ดอกใหญ่ลายเกลียวเชือกนะนี่ ยาว4นิ้วนะครับ ยาว4นิ้วเลยนะ ตะกรุดหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงนะครับถากเชือกจุ่มรักลายเกลียวเชือกนะครับ ตะกรุดทองแดงนะนี่ สวยๆเลยนะครับ สวยๆดูง่ายๆนะนี่ PPFC ท่านไหนชอบทักมาสอบถามกันได้นะครับ นี่ตะกรุด แต่อันเนี้ยทีเด็ดเลย ผมได้มารวบรวมไว้นะครับ มี3องค์เลย <coughs> มี3องค์ เป็นประภามณฑลหลวงปู่ศุขวัดปากคลองมะขามเฒ่านะครับพิมพ์รัศมีข้างลึก3องค์เลยผมได้มา3องค์เลยนะ นี่ แบ่งให้พี่ FC ที่อยากได้แล้วกันสวยๆเลยเนี่ย ประภามณฑลหลวงปู่ศุขวัดปากคลองมะขามเฒ่าพิมพ์รัศมีข้างเลอะนะครับหลวงปู่ศุขปลุกเสกนะสวยๆนะครับนี่ สวยๆเลยมี3องค์นะครับเป็นพระหล่อโบราณนะของจังหวัดชัยนาทนะครับ คนพื้นที่มีกันทุกบ้านนะนี่ สวยๆเลยนะครับ มีกันทุกบ้านคนพื้นที่มีกันทุกบ้าน นะ นี่นะครับคนพื้นที่มีกันทุกบ้าน สวยๆเป็นพระหล่อโบราณนะครับของจังหวัดชัยนาท คนพื้นที่มีกันทุกบ้านพี่ FC ท่านไหนชอบก็ ทักมาขอรูปเพิ่มเติมที่ผมได้นะครับทักมาขอรูปเพิ่มเติมที่ผมได้นะครับนี่ สวยๆทั้งนั้นนะผมบอกก่อนว่าสวยๆทั้งนั้นนะครับ เป็นประภามณฑลหลวงปู่ศุขวัดปากคลองมะขามเฒ่า ผมได้มา3องค์นะครับนี่ได้มาเมื่อเย็นนี้เลยนะ เมื่อเย็นวันนี้เลยนะ พี่ FC ท่านไหนชอบก็ทักมาได้นะครับ ทักมาได้แบ่งปันได้แบ่งให้ราคาจับต้องได้ทุกรายการแน่นอน ก็ฝากพี่ๆ FC พี่ๆชาว YouTube นะครับและก็พี่ๆที่มีอุปการะคุณทุกท่าน เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดถูกใจเพื่อเปิดการมองเห็นใน EP ต่อๆไปนะครับ EP นี้ผมก็ขอฝากเนื้อฝากตัวพี่ๆ FC ไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่ใน EP หน้านะครับสวัสดีครับ